สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ 3 ตุลาคม 67 ครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้ครับผมก็มานำเสนอแนวทางตัวเลข ของเก่ามาเชียร์นี่แหละครับผม สูตรร้อยมาลัยครับพี่น้อง สูตรร้อยมาลัยที่ว่าเฮ็ดเป็นเลข บวกกันลงมาครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันก็ เข้าที่6เด้อครับผมเข้าตัวเด่น6ครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเดินดีมากนะครับผมเดินดีมากแล้ว แล้วก็ในสูตรร้อยมาลัยนี่ยังมียังเบิ่งละอีกหลายอย่างเด้อครับผมที่เขามาเชื่อดึงออกมา ก็คือเด่น3ตัวครับผมเด่น3ตัว งวดว่างหันกับประกบคู่ให้พี่น้องซี่เขาบนคือเก่าอีกแล้วครับผม ก็แปลกอยู่เด้ครับพี่น้องตั้งแต่เฮ็ดมานี่ ก็มี เข้าบนรางแล้วก็พ่อนำเสนอครับพี่น้องเนาะ4-5งวดนี่ ตัวเด่นนี่ เข้าบนหมดเลยครับผมแล้วก็ ล่าสุดนี่ก็คือ5665ครับพี่น้องเนาะแล้วก็ตัวเด่นกับเขาคือเก่าครับมีงวดเดียวคืองวดก่อนหน้านี้ ตัวเด่นเขาแต่ว่าประกบบ่เขา นอกนั้นประกบคู่เขาหมดครับผมก็เคยเอามาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตลอดครับ ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องเลข เด่น3ตัวที่เขามาเชียร์ ลงเป็นประจำทุกงวดครับผม ครับแต่ว่าในคลิปนี้จะเป็น ชุดโครงสร้างก่อนเด้อครับผมชุดโครงสร้างแล้วก็เด่นบนล่างที่ว่าเป็นเลข3ตัวคือกันแต่ว่าหึงจะบ่เลี่ยงกันครับผมสิบ่เลี่ยงกัน ก็จะมีจุดเบิ่งที่แม่บางบัวทองบอกครับพี่น้องเนาะซึ่ง สิ่งจะต้องแยกกันกับที่ว่าเกามาเชียร์ได้มาในสูตรลอยมาไล่ครับผมเป็นเลข3ตัวเลี่ยงกันครับนี่คนละชุด ครับเอาแล้วก็จะมีชุดสรุปให้พี่น้อง FC เบิ่งไปนำกันพร้อมเด้อครับผมครับท่านได้สรุปให้พี่น้อง FC เบิ่งอยู่ว่าเส้นไหนแน่ที่เพิ่นเขาบ่ว่าจะเป็น65หรือว่า59ครับพี่น้องในคลิปนี้เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์ในคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับแต่ละเซียนแต่ละท่าน ให้แนวทางกับเก่ามาเชียร์แล้วก็ส่งต่อพี่น้อง FC กับถือว่าสุดยอดครับผมครับแต่ละเซียนก็มี ที่เด็ดแตกต่างกันไปพี่น้อง FC ก็จะได้เห็นในคลิปนี้เด้อครับผม ครับแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC เด้อครับผมที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์บ่ว่าจะเป็นแนวทางตัวเลขกับเก่ามาแชร์น้ำเชียร์ครับผม ไปเบิ่งเลขลอยมาไล่ชุดโค้งสร้างแล้วก็ชุดสรุปนำกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมอันนี้เป็นชุดโค้งสร้างลอยมาไล่เด้อครับผมครับเบิ่งแถวที่3นี่ครับพี่น้องเนาะ ครับดึงเด่นออกมาก็ได้260ครับ งวดนี้เข้า6เด้อครับพี่น้องงวดนี้เข้าที่6ซึ่งเก่ามาเชียร์กับ บ่ได้ประกบคู่เด้อครับผมเอาเป็นเด่นให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆครับผม ครับ งวดนี้มาแล้วครับพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่ง ครับ 16 ตุลาคม 67 ครับ ได้363ครับพี่น้องเนาะหรือว่าได้3กับ6นี่แหละครับ แถวที่3ครับอยู่ในนี้มีข้อมูลหลายอย่างนะครับผมพี่น้อง FC ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับ นี่ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเนาะ ครับ สุดร้อยมาลัยงวดนี้ครับ เนี่ยครับพี่น้อง เต้น3ตัวนี้ครับผม ที่พี่น้องซี่หลายท่านก็รอคอย ครับเป็นเลขเด่นที่ได้จากสูตรร้อยมาลัยให้กัน ซึ่งจะแตกต่างจาก260นะครับผมนี่ แตกต่างกันอยู่ เพราะว่าตัวนี้สิบ่ได้หาหมู่ประกบ แต่ว่าถามว่า2งวดแล้วครับผมที่สังเกตเบิ่งเอาตัวนี้ประกบกับตัวนี้เข้าเด้อครับผมแต่ว่าเก่ามาเชียร์บ่ได้ใส่ เอาสูตรอื่นมาประกบครับ2งวดแล้วที่2สูตรนี่ประกบคู่กันนี่ก็จะได้6 5คือกันเด้อครับผมนี่งวดว่างหัน ครับ แต่ประกบคู่ก็จะได้9คู่ครับพี่น้องเนาะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวรอ ตัวประกบเดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิเฮ็ดให้คือเก่าครับพี่น้องเนาะ ครับ3 4 5เข้าที่5ครับผม ก็เลยมาประกบคู่ให้พี่น้องที่เข้าที่5 6เข้าบนอีกแล้วครับพี่น้องเนาะออกตัวกลับตลอดเลยครับ เน้น8กับ9เน้น3กับ4บ่มาครับผมมา5ครับ นี่ครับผม เลข4ตัว4ทิศนี่ครับพี่น้องเนาะเซียนหนองคายนี่ ครับ เลขล่างเพิ่นก็เน้นวิ่งล่าง6ครับผมก็ เป็นอัน ออก ได้มาตรลัก10ครับผมขึ้นบนพร้อม แต่ว่าเลข4ทิศนี่ครับผมบนล่างนี่ เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม พี่น้อง FC อย่าว่าบ่เห็นคลิปนี้ได้ครับผมโค้งสุดท้ายเซียนหนองคายในลงอยู่ครับผม ครับ เลขตารางก็จะเผลอครับพี่น้องเนาะเลขของเพิ่นเซียนหนองคายก็ติดไว้ครับ ปู่ศรีสะเกษลงคลิปไปแล้วเด้อครับพี่น้องลงคลิปไปแล้วว่าหันกะ เข้า95ครับผมเลขตัวประกบกอดข้อกัน56ปู่ศรีสะเกษปู่จากศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะลงคลิปไปแล้ว พี่ประกายครับพี่น้อง โอ้เสียดายครับผมนี่ เลขล่าง เพิ่น มัก4ครับพี่น้องเนาะ4บ่มา มาหานี่ครับผม ประกบก็จะได้4คู่เด้อครับผม41 49 51 59เต็มๆเลยครับผม พี่ประกายเพิ่นก็ได้ลอตเตอรี่อยู่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้เพราะว่าเพิ่นเล่นเลขของเพิ่นนี่เพิ่นจะเล่นชุดเต็มเด้อครับผมครับแต่ว่าเพิ่นก็ เอาลงให้พี่น้องที่แค่ชุดเน้นของเพิ่น ชุดเต็มก็จะมีนี่ครับพี่น้อง51 59ตรงๆครับ สุดยอดพี่ประกายครับ เลขบนเพิ่น อรุดครับผม อันนี้ไปหลักหน่วยครับผมหลักสิบไปหลักหน่วยครับก็ถือว่ามาอยู่ครับผมเนาะมาหาอยู่ แต่ว่าเลขล่างนี่เต็มๆครับผมพี่ประกาย59นี่โค้งสุดท้ายปู่ศรีสะเกษพี่น้องที่ก็สนใจเลขเด่นล่างนี่นะครับผมจริงๆจะเป็นเลขเด่นประจำวันอังคารแหละครับพี่น้องเนาะ ครับมาหันเขาเทิง6เทิง5ครับ ถ้าพี่น้อง FC ได้ฟังในคลิปครับผม ปู่อยากให้ เอา เลขปู่นี่เลขออกวันน่าจะเป็นวันพุธครับผมงวดหน้านี่ เพิ่นอยากให้มาประกบกับตัวนี้ครับผม กับสูตรร้อยมาลัยนี่ เพิ่นว่า งวดว่าหันเขาทั้งบนทั้งล่างเลย56กับ59นี่ครับ อันนี้เป็นคนละชุดกับที่ลงไปได้ครับผมนี่ตอนนี้ปู่ท่านได้ให้ครับผม เลขเด่นวัน พุธครับพี่น้องเนาะ งวดวันที่16ตุลานี่เลขเด่นวันพุธ จึงค่อยมาตามต่อ ปู่บันดุงครับพี่น้อง ครับ27งวดครับผมยังไม่หลุดนี่ครับผมเด่น6กับ7เข้าที่6เด้อครับผมลงคลิปไปแล้วครับพี่น้องงวดนี้เพิ่นเด่นหยังพี่น้องเขาไปเบิ่งเอา เซียนเขาใหญ่ครับผมครับนี่ ชุดเต็มเพิ่นนี่ก็ลงคลิปไปแล้วครับผมเดี๋ยว งวดนี้เพิ่นก็ลงคลิปไปแล้วนี่มาสรุป ตามหลังให้พี่น้อง FC เบิ่ง ถ้าเพิ่นว่างโค้งสางสีไว้ครับผมให้พี่น้อง FC ไปตัดเอา65ตรงๆ10หน่วย พ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะ ฝันดีครับผม ตีมาได้หา19ถ้าตัดความฝันเพิ่นเข่าเด้อครับผมหาเก้า อาจารย์พานทองครับผมนี่ สูตรนี้กลับมาเดินดีอีกแล้วครับผม5 6 7กอดคอกันครับผม เด่นบน5 6 7อาจารย์ผู้ครับผมวิ่งบน6กับ0เข้า6หลักร้อย6 8 1เข้าที่6ครับผมอาจารย์ผู้ หลักร้อยเพิ่นเดินดีครับผม พ่อบางพีครับผมลงคลิปอยู่เด้อครับพี่น้อง พี่น้อง FC หลายท่านมาบ่เห็น เลขไม่น่าลงทุนครับผม ตัวเดียวครับ 38 ว่างหันกระดัง เพิ่นว่าห้ามซื้อครับพี่น้องเนาะ บ่มาอีหลี พ่อบางพี พ่อสร้างคอมเด่นไม่พลาดครับผม 10 หน่วยบนล่างเข้าที่ 9 เด้อครับพี่น้อง เข้าที่ 9 อาจารย์ชายแดนเลขติดบนล่างครับผม เข้า 5 กับ 9 ครับผม นี่ครับ เลขสูตรนี่เพิ่นว่ายังบ่หลุดครับผม เดินดีมาก เลขติดบนล่างสี่ตัว พ่อแสวงเด่นบนล่างเข้าที่ 6 ครับผม คุณลุงลอตเตอรี่เลขวิ่งเพิ่นเข้าที่ 6 เด้อครับผม เข้าบน 6 ครับ คุณลุงลอตเตอรี่ครับ นี่ครับผม เซียนหนองคายวิ่งล่าง 6 ขึ้นบนครับ วางไว้หลัก 10 ครับพี่น้องเนาะ เสียดาย 65 ขึ้นบน ครับ หลายท่านก็รอหลัก 10 ล่างปู่อยู่ครับ งวดนี้พลาดครับพี่น้องเนาะ ปู่ว่าหลักหน่วย หลัก 10 บน หลัก 10 ล่างครับผม โทษที จะเป็นเลขคู่ครับ งวดนี้สูตรหลุดครับผม เป็นเลขคี่เด้อครับพี่น้อง 59 ครับผม นี่ 345 ครับ 345 เข้าที่ 5 ครับผม หลัก 10 ล่าง ปู่ 38 ครับ พ่อจอหอครับผม หลัก 10 ล่างเพิ่นหลุด หลักหน่วยล่างเข้าที่ 9 ครับผม นี่ อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะ พ่อจอหอ อาจารย์สายบุญครับผม ให้ล่างขึ้นบน 65 ครับผม นี่ครับ เอาครับพี่น้องครับผม ก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ สูตรร้อยมาลัย 9 มาเชียร์ครับผม ครับ ในคลิปนี้ก็คือเด่นสูตรร้อยมาลัยครับผม 363 เด้อครับพี่น้อง สำหรับเลขสูตรร้อยมาลัยที่ว่าเป็นเลขที่ได้ 3 4 5 งวดว่างหันครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเด้อครับผม เดี๋ยวให้เก้ามาเชียร์หาตัวประกบดีๆ แม่นๆ มาให้พี่น้อง FC ครับผม เพื่อจะได้เป็นเลขสองตัวครับ ส่วนมากจะไปบนนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับผม ครับ ขอให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม ครับ ตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะ ครับ มีโชคมีลาภกันต่อเนื่องต่อไปครับผม 16 ตุลาคม 67 สองตัวบนตรงๆ สองตัวบนตรงๆ แล้วก็สามตัวครับพี่น้องเนาะ ได้โชคได้ลาภไปนำกัน ล่างแขนๆ สวัสดีครับ